สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ วี ไอ พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ ไลน์ แอท เก้าเป้งครับ
เป้งบอลเต็งกลับมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาบุกไม่พักรับทรัพย์ไม่เลิกกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับ วันนี้มีบอลมาฝากเพื่อนๆทั้งหมด แปด คู่เหมือนเดิมพร้อมกิจกรรมดีๆสำหรับการทายผลบอลเพื่อชิงทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆครับสำหรับบอลในวันนี้จะเป็นบอลในศึกยูโรปาลีกตอนตีสามนะครับ เริ่มกันที่สเตอัวบูคาเรสต์พบกับแมนยูไนเต็ด สเปอร์พบกับเอลฟ์บอก โรม่าพบกับแฟรงก์เฟิร์ต ลียงพบกับลูโดโกเรตส์ มัคคาบีเทลอาวีฟพบกับปอร์โต สลาเวียปรากพบกับมาโม ทเวนเต้พบกับเบซิกตัส และเฟเรนบารอสซี่พบกับเอซีอักมาครับ วันนี้การวิเคราะห์บอลจะเป็นยังไงจะถูกใจเพื่อนๆเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็สามารถรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์บอลกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมีทุนไปเล่นต่อแบบฟรีๆ คอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาล่างคลิปนี้คู่ของสเตโอบูคาเรสต์พบกับแมนยูไนเต็ดนะครับ ใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูก ให้แคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้แล้วก็ส่งผลบอลมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์กาเปงแล้วรับทุนฟรีไปเล่นต่อกันได้เลยครับ เริ่มกันเลยนะครับในศึกยูโรปาลีกตอนตีสามสเตอัวบูคาเรสต์พบกับแมนยูไนเต็ดที่สนามอารีนาเนชั่นแนลครับ ผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์เจ็ดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งประตูได้เสียทำได้สิบเสียไปเจ็ดมีสิบสี่แต้มอยู่อันดับแปดของตารางส่วนของฝั่งแมนยูเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสามและยังไม่แพ้ใครประตูได้เสียทำได้สิบสี่เสียไปเก้ามีสิบห้าแต้มอยู่อันดับสี่ของตารางครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของสเตโอบูคาเรสต์ชนะห้าเสมอสามแพ้สอง win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดสเตโอบูคาเรสต์บุกไปชนะ ยู ที เอ อารัตมา หนึ่งศูนย์ ทำเงินไปได้สี่ครั้งเสียห้าครั้งครับเกมย่อของสเตโอบูคาเรสต์แปดนัดชนะสี่เสมอสามแพ้หนึ่งอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดสเตโอบูคาเรสต์เปิดบ้านเสมอเฮอร์แมนสตัดหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนฝั่งแมนยูสิบนัดชนะสามเสมอสองแพ้ห้าอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดแมนยูบุกชนะฟูแล่มมา หนึ่งศูนย์ ทำเงินไปได้สี่ครั้งเสียหกครั้งครับเกมเยือนของแมนยูเก้านัดชนะสามเสมอสามแพ้สามอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปแมนยูบุกชนะฟูแล่มมา หนึ่งศูนย์ ครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านสเตโอบูคาเรสต์กุนซืออิเรสซาราลัมปุสนัดล่าสุดบุกไปชนะ ยู ที เอ อารัตมา หนึ่งศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากมิไฮเลซันดรูออกตาเวียนโปเปสคู และดาริอุส โอลารูนะครับสามแข้งที่ยังเจ็บค้างสต็อกและไม่สามารถลงช่วยทีมได้ทั้งหมดคาดว่าในวันนี้ชาลาลัมปุสจะเตรียมจะทัพมาตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีดานิเอล เบลิเกียออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์ครับส่วนทางฝั่งแมนยูกุนซือรูเบนอาโมริมนัดล่าสุดบุกไปชนะฟูลแลมมา หนึ่งศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นจากลุคชอ จอห์นนี่ อีเวนส์และเมสันเมาส์สามแข้งที่เจ็บหน้าเดิมและยังไม่หายดีคาดว่าในวันนี้อาโมริมจะเตรียมจะทัพมาตามระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีโจชัวเซ็กซี่ออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าตะข่ายและจะใช้คริสเตียนอิริกเซนและอามัดดิเยโลคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนแมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับต้องบอกเลยว่าเดิมพันสูงจริงๆสำหรับคู่นี้เชื่อว่าทั้งสองทีมต้องเอาจริงเอาจังอย่างแน่นอนครับถ้าวัดกันจริงๆพี่เป้งมองไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนยูนะครับเพราะตอนนี้พวกเขากำลังมั่นใจนะครับเกมนอกบ้านนัดล่าสุดสามารถชนะฟูลแลมมาได้ หนึ่งศูนย์ แถมผลงานในรายการนี้บอกเลยว่าเชื่อใจได้เจ็ดนัดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครครับวันนี้คิดว่าแมนยูน่าจะบุกมาชนะสเตโอบูคาเรสต์ในบ้านได้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมแล้วอยู่ทางฝั่งแมนยูน่าจะมีโอกาสปรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาแมนยูน่าจะบุกชนะสเตโอบูคาเรสต์ได้ที่ สองหนึ่ง ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ ตอนที่สามยูโรปาลีกคู่นี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับเอฟบอกที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในทัวร์นาเมนต์นี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านสเปอร์เจ็ดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งประตูได้เสียทำได้สิบสี่เสียไปเก้ามีสิบสี่คะแนนอยู่อันดับหกของตารางส่วนทางฝั่ง เอฟ บอกเจ็ดนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามประตูได้เสียทำได้เก้าเสียไปสิบเอ็ดมีสิบแต้มอยู่อันดับที่ยี่สิบของตารางฟอร์มสิบนัดหลังสุดของสเปอร์ชนะสองเสมอสองแพ้หก win rate อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดสเปอร์เปิดบ้านแพ้เลสเตอร์หนึ่งประตูต่อสองทำเงินไปได้สามครั้งเสียเจ็ดครั้งเกมย่อของสเปอร์สิบนัดชนะสองเสมอสามแพ้ห้าอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านสเปอร์เปิดบ้านแพ้เลสเตอร์ซิตี้มาหนึ่งประตูต่อสองอย่างที่บอกไปครับส่วนทางฝั่ง F บอกสิบนัดชนะหกเสมอสองแพ้สองอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุด F บอกเปิดบ้านชนะนิสมา หนึ่งศูนย์ ในศึกยูโรปาลีกทำเงินไปได้หกครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียหนึ่งครั้งครับเกมเยือนของ F บอกสิบนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หกอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุด F บอกบุกแพ้สตอร์มีเลชมาศูนย์ประตูต่อสองในบอลกระชับมิตรครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านสเปอร์กุนซืออังเกบอสเตคุกลูนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้เลสเตอร์ซิตี้มาหนึ่งประตูต่อสองสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานอันโตนินคินสกี้เชสเปนส์และเซกิโอเรเกลอนนะครับสามแข้งที่ไม่ได้ลงทะเบียนใช้งานไว้เช่นเดียวกับแปดแข้งที่เจ็บค้างสต็อกนะครับซึ่งก็อยู่ในระหว่างการพักรักษาร่างกายทั้งหมดคาดว่าในวันนี้บอสเตโคกลูจะเตรียมจะทัพมาตามระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเดยานคูลูเชฟสกี้ซงฮุนมินและไมกี้มัวเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ครับส่วนทางฝั่ง F บอกนะครับกุนซือออสการ์อีเวียมาร์คนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะนิสมา หนึ่งศูนย์ ในศึกยูโรปาลีกสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแน่นอนว่าขุมกำลังหลักยังอยู่กันครบถ้วนครับคาดว่าในวันนี้เฮลเยมาร์กจะเตรียมจะทัพมาตามระบบ สาม สี่ สาม โดยมีเอลเบอร์เซเนลี่จาลาอับดุลไลและอาเมดกาเซมเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์และจะใช้แบดฟอร์ดเซเนลี่กับทิโมธีอูมาคอยสร้างสรรค์เกมรุกร่วมกันอยู่ด้านหลังครับ เรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์เป็นฝ่ายต่ออยู่ สอง ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดห้า นะครับสำหรับคู่นี้มองว่าเจ้าบ้านยังไงก็สามารถเก็บ สาม แต้มได้แน่นอนครับเพราะว่ามาตรฐานของทีมเหนือกว่าเยอะนะครับประกอบกับได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองก็น่าจะพลาดยากนะครับซึ่งวันนี้เปิดบ้านมาเจอกับ F-Box นะครับที่สภาพทีมค่อนข้างที่จะแตกต่างกับทางเจ้าบ้านอยู่พอสมควรครับเพราะฉะนั้นสเปอร์ก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้ไม่ยากนะครับเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์เป็นฝ่ายต่ออยู่ สอง ลูกแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาสเปอร์น่าจะชนะ F-Box ได้ที่ สามศูนย์ ครับ ยูโรปาลีกตอนตีสามคู่ต่อมาครับโรม่าพบกับแฟรงก์เฟิร์ตที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้งสองทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้านโรม่าเจ็ดนัดชนะสองเสมอสามแพ้สองประตูได้เสียทำได้แปดเสียไปหกมีเก้าแต้มอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดของตารางส่วนทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเจ็ดนัดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งประตูได้เสียทำได้สิบสี่เสียไปแปดมีสิบหกแต้มเป็นรองจ่าฝูงของตารางครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของโรม่าชนะหกเสมอสองแพ้สอง win rate อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดโรม่าบุกชนะอูดิเนเซ่มา สองหนึ่ง การทำเงินเข้าวินไปแปดครั้งเสียสองครั้งเกมเหย้าของโรม่าสิบนัดชนะแปดแพ้สองอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดโรม่าเปิดบ้านชนะเจนัวมา สามหนึ่ง ครับส่วนฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตสิบนัดชนะสี่เสมอสองแพ้สี่อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดแฟรงก์เฟิร์ตบุกเสมอฮอฟเฟนไฮม์มา สองสอง ทำเงินไปได้สี่ครั้งเสียหกครั้งเกมเยือนของแฟรงก์เฟิร์ตสิบนัดชนะสี่เสมอสองแพ้สี่อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปแฟรงก์เฟิร์ตบุกไปเสมอฮอฟเฟนไฮม์มา สองสอง สภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านโรม่ากุนซือคาราดิโอรานิเอรีผลงานช่วงหลังทำได้ดีนะครับส่วนรายการนี้นะครับต้องเก็บสามแต้มให้ได้เท่านั้นครับส่วนในวันนี้จะไม่มีชื่อของมาริโอเอโมโซแบ็กซ้ายที่รอการย้ายทีมนั่นเองครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สามสี่สองหนึ่ง พร้อมกับวางเปาโลดิบาล่าคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังอาเตมดอฟปิกที่จะลงล่าตะข่ายในแดนหน้าครับส่วนฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตบอกเลยนะครับว่าผลงานสวยหรูอย่างต่อเนื่องครับอยู่อันดับสองของตารางผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยครับคาดว่าในวันนี้กุนซือดิโน่ท็อปมิลเลอร์จะใช้ผู้เล่นชุดผสมลงสนามนำทัพมาโดยอูโกอิกิติเก้ลงล่าสกอร์ในแดนหน้าตามระบบ สามสี่สองหนึ่ง ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านโรม่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมั่นใจว่าแฟรงก์เฟิร์ตนะครับจะไม่แพ้กลับออกไปอย่างแน่นอนเพราะว่าในวันนี้เป็นเกมส่งท้ายในรอบ league stage นะครับน่าจะเอาแบบชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนัดนี้ต้องมีหนึ่งแต้มนะครับเพื่อที่การันตีเข้ารอบน็อกเอาท์แบบอัตโนมัติครับแถมผลงานในรายการนี้ของพวกเขาก็ถือว่าเชื่อใจได้นะครับตลอดเจ็ดนัดที่ผ่านมาแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นเองต่างกับโรม่านะครับที่จำเป็นต้องเอาชนะสถานเดียวต้องเปิดหน้าบุกใส่อย่างแน่นอนนะครับก็น่าจะเข้าทางของแฟรงก์เฟิร์ตอย่างแน่นอนเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านโรม่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แนะนำให้อยู่รองทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง ไปก็ สองสอง ครับ ยูโรปาลีกคู่ถัดมาตอนตีสามลียงพบกับลูโดโกเรตส์ที่สนามแพรกโอลิมปิกลียงส์ครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านลียงเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งประตูได้เสียทำได้สิบห้าเสียไปเจ็ดมีสิบสี่แต้มอยู่อันดับห้าของตารางส่วนฝั่งลูโดโกเรตส์เจ็ดนัดยังไม่ชนะใครเสมอสามแพ้สี่ประตูที่เสียทำได้สามเสียไปสิบมีสามแต้มอยู่อันดับที่สามสิบสามของตารางครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของลียงชนะสี่เสมอสี่แพ้สอง win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดลียงบุกเสมอน็องต์มา หนึ่งหนึ่ง ทำเงินไปได้สามครั้งเสียเจ็ดครั้งเกมเหย้าของลียงแปดนัดชนะห้าเสมอสองแพ้หนึ่งอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านลียงเปิดบ้านเสมอตูลูสมา ศูนย์ศูนย์ ส่วนทางฝั่งลูโดโกเรสสิบนัดชนะหกเสมอสองแพ้สองอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดลูโดโกเรสเปิดบ้านแพ้มิดเทแลนด์มาศูนย์ประตูต่อสองทำเงินไปได้ห้าครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียหนึ่งครั้งเกมเยือนของลูโดโกเรสสิบนัดชนะหกเสมอสามแพ้หนึ่งอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านลูโดโกเรสบุกไปชนะยังบอยส์มา หนึ่งศูนย์ ในบอลกระชับมิตรครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านลียงนะครับนัดล่าสุดบุกไปเสมอน็องต์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจจึงน่าจะใช้ผู้เล่นตัวหลักลงสนามตามระบบ สี่สามสาม นะครับตัวที่สามประสานในด้านหน้าก็จะวางมาทิสไรอันแชกีอเล็กซานเดรลากาเซสและเออร์เนสนูมาลงล่าตะข่ายร่วมกันในแดนหน้าครับส่วนฝั่งลูโดโกเรสนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้มิดเจแลนด์มาศูนย์ประตูต่อสองสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนอะไรนะครับจึงน่าจะใช้ผู้เล่นตัวหลักลงสนามทั้งหมดตามระบบ สี่สามสาม พร้อมกับวางคาโอร็อกคาลอนซาซาครุสและเอริกมาคัสลงล่าตะข่ายร่วมกันในแดนหน้าตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านลียงเป็นฝ่ายต่ออยู่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองว่าลียงน่าจะชนะทางฝั่งทีมเยือนได้นะครับแต่คงจะชนะไม่ขาดเพราะว่าผลงานช่วงหลังของลียงติดเฟิร์ดนะครับไม่ชนะใครตลอดห้าเกมที่ผ่านมาส่วนทางฝั่งลูโดโกเรสนะครับฟอร์มโดยรวมถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับห้าเกมหลังสุดแพ้ไปเพียงสองนัดเท่านั้นเองครับวันนี้เชื่อว่าพวกเขาน่าจะสู้แบบเต็มกำลังแน่นอนครับและก็ไม่น่าจะแพ้กลับออกไปแบบยับเยินขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านลียงเป็นฝ่ายต่ออยู่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แนะนำให้อยู่รองทีมเยือนอย่างลูโดโกเรสน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาลียงน่าจะชนะลูโดโกเรสได้ที่ สองหนึ่ง ไม่ก็ หนึ่งศูนย์ ครับเพื่อนๆคนไหนอยากมีทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆนะครับก็อย่างที่บอกไปครับคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาคู่ของสเตโอบูคาเรสพบกับแมนยูใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกให้แคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งผลบอลมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์กาเป้งและรับทุนฟรีไปต่อยอดกันได้เลยครับต่อกันที่ศึกยูโรปาลีกตอนตีสามมาคาบี้เทลอาวีฟพบกับปอร์โตที่สนามบลูมฟิลด์สเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านมาคาบี้เทลอาวีฟเจ็ดนัดชนะสองแพ้ห้าประตูได้เสียทำได้แปดเสียไปสิบหกมีหกแต้มอยู่อันดับที่ยี่สิบเก้าของตารางส่วนทางฝั่งปอร์โตเจ็ดนัดชนะสองเสมอสองแพ้สามประตูที่เสียทำได้สิบสองเสียไปสิบเอ็ดมีแปดแต้มอยู่อันดับที่ยี่สิบห้าของตารางครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของมาคาบี้เทลอาวีฟชนะหกเสมอสองแพ้สองอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดมาคาบี้เทลอาวิฟบุกแพ้โบโดกลิม หนึ่งประตูต่อสามในศึกยูโรปาลีกทำเงินไปได้ ห้า ครั้งเสีย ห้า ครั้ง เกมเหย้าของมาคาบี้เทลอาวิฟ เก้า นัดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านมาคาบี้เทลอาวิฟเปิดบ้านชนะมาคาบี้เนทันยามา สี่หนึ่ง ส่วนทางฝั่งปอร์โต้ สิบ นัดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดปอร์โต้เปิดบ้านเสมอซานตาคาร่ามา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทำเงินไปได้ สาม ครั้ง เสีย เจ็ด ครั้ง เกมเยือนของปอร์โต้ สิบ นัด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หก อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านปอร์โต้บุกแพ้กิวเซนเต้มา หนึ่ง ประตูต่อสาม ผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน สอง นัด ปอร์โต้ชนะทั้งสองนัดด้วยสกอร์ สองศูนย์ และ สามหนึ่ง เมื่อปี สองพันสิบห้า ครับ สภาพความพร้อมของลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านมาคาบี้เทลอาวิฟนัดล่าสุดบุกแพ้โบโดกลิมมา หนึ่ง ประตูต่อสามในศึกยูโรปาลีกครับสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรนะครับน่าจะใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางดอเติร์กแมนลงล่าสกอร์ในแดนหน้าและจะใช้ดอเปเรสสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนฝั่งปอร์โต้นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอซันตาคาร่ามา หนึ่งหนึ่ง สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้มีผู้เล่นเจ็บค้างสต็อกอยู่สามรายแต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อการจัดทัพอะไรนะครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางเดนิสเกาลงล่าตะข่ายในแดนหน้าและจะใช้ฟาบิโอวิเอราสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนปอร์โต้เป็นฝ่ายต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สาม ลูกนะครับต้องบอกเลยว่าผลงานในรายการนี้ของทั้งสองทีมอาการหนักทั้งคู่นะครับเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนปอร์โต้เป็นฝ่ายต่ออยู่ตั้ง หนึ่งจุดห้า ครับเป้มองว่าน่าจะแพงเกินไปสักหน่อยนะครับประกอบกับในวันนี้มาคาบี้เทลอาวิฟได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองเชื่อว่าพวกเขาน่าจะสู้อย่างเต็มที่แน่นอนประกอบกับผลงานในบ้านของพวกเขานะครับถือว่าเชื่อใจได้เลยทีเดียวห้าเกมหลังสุดแพ้ไปเพียงนัดเดียวครับวันนี้มองว่าปอร์โต้น่าจะบุกมาชนะแต่น่าจะชนะไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วอยู่รองเจ้าบ้านอย่างมาคาบี้เทลอาวิฟน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นรับทรัพย์มากกว่าสกอร์ที่ออกมาทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง มันก็เป็นทางปอร์โต้ชนะมาคาบี้เทลอาวิฟที่ สองหนึ่ง ครับ ยูโรปาลีกตอนตีสามครับคู่นี้สลาเวียปรากพบกับมาโมที่สนามเอเดนอารีนาผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านสลาเวียปรากเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ห้าประตูได้เสียทำได้ห้าเสียไปเก้ามีสี่แต้มอยู่อันดับที่สามสิบเอ็ดของตารางส่วนทางฝั่งมาโมเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ห้าเช่นกันประตูได้เสียทำได้แปดเสียไปสิบห้ามีสี่แต้มอยู่อันดับที่สามสิบสองของตารางฟอร์มสิบนัดหลังสุดของสลาเวียปรากชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่วินเรทอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดสลาเวียปรากบุกไปแพ้ พี เอ โอ เค มาศูนย์ประตูต่อสองทำเงินไปได้สองครั้งเสียแปดครั้งเกมเหย้าของสลาเวียปรากแปดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้สองอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านสลาเวียปรากเปิดบ้านเสมอราฟกูเชสโตฮาวามา สองสอง ครับส่วนฝั่งทีมเยือนมาโมสิบนัดชนะสามเสมอสามแพ้สี่อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดมาโมเปิดบ้านแพ้ทเวนเต้มาสองประตูต่อสามในศึกยูโรปาลีกทำเงินไปได้สองครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งและเสียห้าครั้งครับเกมเยือนของมาโมเก้านัดชนะสองเสมอสี่แพ้สามอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดมาโม บุกไปชนะสโลวานลิเบเรสมา หนึ่งศูนย์ ในบอลกระชับมิตรครับ สภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านสลาเวียปรากก็ไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วนะครับ เพราะว่าตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อย แต่อย่างไรก็ตามนะครับในวันนี้น่าจะเปิดบ้านและจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามพร้อมกับส่งไม่มีคีติว ออนเดรสลิงเกอร์ และโดมินิกเบสลงล่าตะข่ายร่วมกันตามระบบ สามสี่สาม ครับ ส่วนทางฝั่งมาโมสถานการณ์เหมือนคู่แข่งเลยนะครับ ตกรอบไปด้วยคะแนน สี่ แต้มเท่ากับคู่แข่งเลยครับ แถมวันนี้มีเรื่องให้ปวดหัวเพราะว่าจะไม่สามารถใช้งานแอนดรอสคริสเตนเซนที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามนะครับด้านการจัดทัพในวันนี้ก็จะใช้ผู้เล่นชุดผสมลงสนาม พร้อมกับวางเอริกบอตไฮม์ลงล่าตะข่ายในแดนหน้าและจะใช้ฮาทาอาลีสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านสลาเวียปรากเป็นฝ่ายต่ออยู่หนึ่งลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สามลูกครับตัดสินใจยากนิดนึงนะครับสำหรับคู่นี้เพราะว่าผลงานห่วยแตกด้วยกันทั้งคู่ครับแต่สุดท้ายมองว่าในวันนี้สลาเวียปรากก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับเพราะว่าผลงานโดยรวมถือว่าดูดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนครับแถมในวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองน่าจะกุมความได้เปรียบมากกว่าคู่แข่งครับเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านสลาเวียปรากเป็นฝ่ายต่ออยู่หนึ่งลูกแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาสลาเวียปรากน่าจะชนะมาโมได้ที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับ ยูโรปาลีกตอนที่สาม เอฟ ซี ทเวนเต้พบกับเบซิกตัสที่สนามเดกลอชเวสต์ครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านทเวนเต้เจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สองประตูที่เสียทำได้เจ็ดเสียไปเก้ามีเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่ยี่สิบหกของตารางส่วนทางฝั่งเบซิกตัสเจ็ดนัดชนะสามแพ้สี่ประตูที่เสียทำได้สิบเสียไปสิบสี่มีเก้าแต้มอยู่อันดับที่ยี่สิบสี่ของตารางครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้านทเวนเต้ชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดทเวนเต้บุกไปชนะมาโมมา สามสอง ในศึกยูโรปาลีกทำเงินไปได้สี่ครั้งเสียห้าครั้งครับเกมเหย้าของทเวนเต้เจ็ดนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สองอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านทเวนเต้เปิดบ้านเอาชนะเวเลมทูมาหกประตูต่อสองครับส่วนทางฝั่งเบซิกตัสสิบนัดชนะสี่เสมอสี่แพ้สองอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเบซิกตัสบุกไปเสมออัตตันยาสปอร์มา หนึ่งหนึ่ง ทำเงินไปได้สามครั้งคืนทุนสองครั้งเสียห้าครั้งเกมเยือนของเบซิกตัสสิบนัดชนะสองเสมอห้าแพ้สามอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเบซิกตัสบุกไปเสมออัตตันยาสปอร์มา หนึ่งหนึ่ง อย่างที่บอกไปครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านทเวนเต้ตัวแทนจากเนเธอร์แลนด์กุนซือโยเซฟฮูสติงนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานแซมเลเมอร์สมิสฮิวเกอร์สและยูเนสฮาตาที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่สองสามหนึ่ง แดนกลางชวางมิเชลฟลาฟแซมสไตล์และดานรอตปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหกตัวเป้าอย่างริกกี้ฟานวูฟสวิงเคิลลงล่าตะข่ายในแดนหน้าครับส่วนฝั่งเบซิกตัสตัวแทนจากตุรกีภายใต้การนำทีมของโอเลโกนาโซชานะครับสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานโมอาตาเซมอัลมุสตราติและราฟาซิวาที่ขวงแข่งก็ติดโทษแบนนะครับส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บก็มีแต่หน้าเดิมๆครับไม่ว่าจะเป็นอามีฮานทุบคูตายิบซานุกเนซิบอุยเซาและเอมเรชานเทอร์ซี่ก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ทั้งหมดด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่สองสามหนึ่ง พร้อมกับวางอาลีเอมุสราตี มิล็อกราชิกาและเอเนสมูซี่ปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างชิโรเอมโบมิเล่ที่จะลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านทเวนเต้เป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า ให้ในแคปสูงต่ำอยู่ที่ สาม ลูกครับสำหรับทเวนเต้ยังมีโอกาสทะลุเข้ารอบเพลย์ออฟเหมือนกันนะครับหากวันนี้พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับแล้วก็ต้องลุ้นผลงานทีมอื่นๆด้วยครับส่วนทางฝั่งเบซิกตัสพวกเขาอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟอยู่แล้วนะครับเกมนี้ก็ต้องการชัยชนะเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นมองแล้วคู่นี้น่าจะสูสีกันอย่างแน่นอนครับโดยเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านทเวนเต้เป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านทเวนเต้นะจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดนะครับเพราะว่าในวันนี้ทเวนเต้ได้เปรียบตรงที่ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองนะครับน่าจะเบียดเอาชนะคู่แข่งอย่างเบซิกตัสไปได้ครับแถมผลงานของเบซิกตัสนอกบ้านก็ถือว่าไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับถ้าจะฝากความหวังไว้ก็คงยากครับเพราะฉะนั้นสกอร์คู่นี้น่าจะเป็นทเวนเต้ชนะเบซิกตัสได้ที่ หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองหนึ่ง ครับ อีกหนึ่งคู่ในศึกยูโรปาลีกนะครับตอนตีสามเฟเรนบารอซี่พบกับ เอ ซี อักมาที่สนามกรูปามาอารีนาครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเฟเรนบารอซี่เจ็ดนัดชนะสามแพ้สี่ประตูได้เสียทำได้สิบเอ็ดเสียไปสิบสองมีเก้าแต้มอยู่อันดับที่ยี่สิบสองของตารางส่วนทางฝั่ง เอ ซี อักมาเจ็ดนัดชนะสามเสมอสองแพ้สองประตูได้เสียทำได้สิบเสียไปเก้ามีสิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับสิบสี่ของตารางฟอร์มสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านเฟเรนบารอซี่ชนะสามเสมอสามแพ้สี่อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเฟเรนวารอซี่บุกไปแพ้แอตทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาศูนย์ประตูต่อสองในศึกยูโรปาลีกทำเงินไปได้ครั้งเดียวเสียไปเก้าครั้งเกมย่อของเฟเรนวารอซี่แปดนัดชนะห้าเสมอสองแพ้หนึ่งอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านเฟเรนวารอซี่เปิดบ้านเอาชนะเชลเกอร์แซกมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่ง เอ ซี อักมาสิบนัดชนะหกเสมอสามแพ้หนึ่งอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุด เอ ซี อักมาเปิดบ้านแพ้สปาร์ตารอตเตอร์ดัมมาหนึ่งประตูต่อสองทำเงินไปได้เจ็ดครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียสองครั้งเกมเยือนของ เอ ซี อักมาแปดนัดชนะสองเสมอสามแพ้สามอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้าน เอ ซี อักมาบุกเสมออูเทรคมา ศูนย์ศูนย์ ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านเฟเรนวารอซี่จะไม่สามารถใช้งานเดนิส ติบุสที่มีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้วันนี้ผู้รักษาประตูมือสองอย่างวาก้าจะได้ลงทำหน้าที่แทนครับส่วนที่เหลือไม่ได้มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ สี่สามสาม โดยที่สามประสานในเดนหน้าก็จะวางกาดี้เบอร์เกสบานาบาสวาก้าและอาดามาตราโอเล่ลงล่าตะข่ายไปร่วมกันครับส่วนฝั่ง เอ ซี อักมาจะไม่สามารถใช้งานอิบราฮิมซาดิกและรูเบนฟาร์มบอมเมลนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนที่เหลือก็คงไม่มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ สี่สองสามหนึ่ง พร้อมกับวางเออร์เนสโปกูสเวนไมส์นานและไมเคิลลาโดคอยสร้างสรรค์เกมรุกร่วมกันอยู่ด้านหลังทรอยแพทบรอดที่จะลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเรนวารอซี่เป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองไปทางฝั่งทีมเยือนนะครับ เอ ซี อักมาครับเพราะว่าฟอร์มโดยรวมของพวกเขาถือว่าดูดีเลยทีเดียว ห้า เกมหลังสุดแพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นครับส่วนฝั่งเฟเรนวารอซี่นะครับนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับแฟรงก์เฟิร์ตมาศูนย์ประตูต่อสองและไม่ชนะใครตลอดสามเกมที่ผ่านมาก็น่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังขาดความมั่นใจครับวันนี้เปิดบ้านมาเจอกับ เอ ซี อักมาที่ต้องการที่จะเข้ารอบเพลย์ออฟและต้องการแต้มในวันนี้เป็นอย่างมากนะครับเรียกว่าเจองานหินอย่างแน่นอนครับเปิดราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเรนวารอซี่เป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แนะนำให้อยู่รองทีมเยือนอย่าง เอ ซี อักมา น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าสกอร์ที่ออกมาทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง ไม่ก็ สองสอง คู่นี้ใครวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากรับทุนฟรีจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ก็อย่างที่บอกไปครับ คอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาคู่ของสเตโอบูคาเรสต์พบกับแมนยูไนเต็ดนะครับ ใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกให้แคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งผลบอลมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์เก้าเป้งและรับทุนฟรีไปเล่นต่อกันได้เลยครับ สรุปกันหน่อยสำหรับบอลในวันนี้คู่แรกพี่เป้งให้แมนยูต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สองให้สเปอร์ต่อสองลูก คู่ที่สามรองแฟรงก์เฟิร์ตที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สี่รองลูโดโกเรสที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คู่ที่ห้าให้รองมัคคาบีเทลอาวีฟที่ หนึ่งจุดห้า คู่ที่หกให้สลาเวียปรากต่อหนึ่งลูก คู่ที่เจ็ดให้ทเวนเต้ต่อ ศูนย์จุดสองห้า และคู่ที่แปดให้รอง เอ ซี อักมาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมีบินบวกแบบเมื่อต้นคลิปที่โชว์ให้ดูนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยครับ ที่ไลน์แอดเก้าเป้งพิมพ์สัญลักษณ์ at sign ตามด้วยหมายเลขเก้าแล้วก็เป้งภาษาอังกฤษนะครับ หรือใครจะแอดแบบ คิว อาร์ Code เข้ามาก็ไม่มีปัญหาครับ บอกเลยว่ากลุ่มไลน์ของพวกเราโหดสัสๆบวกไม่พักรับทรัพย์ไม่เลิกและจะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเป้งบอลเต็ง Channel กันเยอะๆนะครับ ส่วนในคลิปนี้คงจะหมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel กันนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ